ยิ้ม อุ้ย เดมายังมือน่ะ ฮึ เดมายัง
เอาเฮ้ย
บ่ พาออกไปเล่นนอกบ้านแล้วยาม เออ อยากออกแล้วเดี๋ยวนี้
ไปแล้ว
เสียงเพลงตุ้มๆ ติ้มๆ อยู่ข้างนอก อยากออก บ่ เบื่ออยู่ห้องบ่
ไปเลาะอีกเรื่อยๆ
ปกติก็อยู่แต่ในเฮือน บ่ได้ออกไปไส บ่ อบผิว ฮะ ออกเยอะ
ขี้ฝุ่นน่ะลูก
ออกบ่ สิพาออก ออกบ่ ออก สิออก บ่ ฮะ เบื่ออยู่นำยายรวย บ่ เบื่ออยู่นำยายรวยสิออกบ่
เดี๋ยวบังหน้าอีกเลย
ไป ออกบ่ โอ้ย ยายรวย
จะกินหยังอีเอียะออก มันสิอยากนมอยากดากอีหยัง
บ่ <laughs> อุ้ย เบิ่งแน่ อันนี้ก็จนสิรับน้ำหนักบ่ไหวแล้ว สิหักแล้ว
สิหักเลย
แม่น โอ้ บ่แม่นฮอด 8 กิโลแล้วบ่นี่ หึ บ่ บ่แม่นให้ฮอด 8 กิโลแล้วบ่ ครบรอบ 4 เดือนแล้วเด้ท่านผู้ชม 4 เดือนกับ 1 วันเนาะ มื้อนี้วันที่ 15 เมษา ครบรอบ 4 เดือนเมื่อวานเนี่ย วันที่ 14 เกิดวันที่ 14 เนาะ ไม่
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีท่านผู้ชม
มาลูกอ่ะ มา มา มา
สบายดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องอลิส วาย บ่ นอนหังกะตื่น บ่ เฮ้ย หังกะกินนมแล้ว ปาออกไปด้านนอก ปาเมื่อวานนี้กุมยิกข่อย ข่อยอุ้มนะกุมยิกข่อยเจ็บ เจ็บ
เล็บยาวเลย
ไป เขาเล่นสงกรานต์อยู่หน้าบ้านบึ้มๆ อยู่ไป ออกไปเล่นบ่ถืกใจเด้พี่น้อง พาออกไปเล่นนี่ ป๊าดโธ่ เพิ่นแปลกหูแปลกตาแล้วเพิ่นมัก คนก็หลาย เสียงเพลงก็บึ้มๆ อยู่ บ่ อยากออกบ่ ฮะ ออกบ่ ออก ไป ลุก ไป ออกไปเล่นไป ออกไปเล่นน้ำอยู่หน้าบ้านไป <laughs> อยากไป ห่าวด้องด้องเว้ย เฮ้ย ออกไปตากแดดแต่บ่ มื้อนี้แฮงแดด
ก็มีอยู่
มื้อวานนี่บ่ได้แดดเด้พี่น้อง มืดฝนมื้อวานนี่ แต่ว่ามื้อนี้แดดคัก แดดเบิดมื้อเนาะ บ่ ปะ มื้อวานบ่าวหมีอุ้มเลาะอยู่แถวทางนั่น เออ เพิ่นบ่ได้ไห้จักดี้ ถืกใจเพิ่น เพิ่นมักอันคนหลายๆ นี่ล่ะ
มันเรียกไปเบิ่ง
เมื่อวานยายรวยก็หนีป่าเบิดมื้อ กลับมาค่ำ บ่ เฮ้ย เฮ้ย ลุก มื้อเช้านี่ก็ออกนา มื้อเช้านี่ก็ออกนา ไปผูกแขนคุณยาย บ่ พูดอยากลุก <laughs> อยากลุก อุ้ย อ่ะ ลุกแล้วแม่ ลุก
นี่ตัวกูเอามึงเขาซอยแล้วเอามาแม่น
ลุก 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 อยากลุกเดี๋ยวนี้นะ ยกคอยกขา อยากลุก โอ้ย ไป ให้ยายรวยออกพาไปเต้นไป ไปบ่ ฮะ มันแดด เมื่อวานนี่บ่แดดก็เลยพาเลาะ มื้อนี้มันแดดก็เลยบ่พาออกไป เพิ่นอยากไป <laughs> อยากไปเหรอ อยากไปเหรอ ลุกสิ ลุก
เสือชายเดี่ยว ออกลูกชายเสือตรงเนาะ
นะ อันนี้ก็สายเดี่ยวแล้ว สิเปลี่ยนครับ บอก
ฉัน
ไปเล่นสงกรานต์บ่ หึ บ่ เขาเล่นอยู่หน้าบ้าน ผู้ใดตึมๆ อยู่ บ่ ไปบ่ มักคักอันเว้าพื้นเล่นน้ำนี่นะ ฮอดบ่อยากออก คันไปอาบน้ำก็ดี ไปลงหาดแสงปะ ไปบ่ ฮะ สิไปเล่นไส อยู่หน้าบ้านเขาก็เล่น สินอนในเฮือนนี่บ่ ฮะ สินอนในห้องนี้บ่ อุ้ย อุ้ย ฮ้อนบ่มื้อนี้
ไปน้ำหนักหลายเยอะ นอนบ่ได้ เดี๋ยวมันลั่นกับลงต่ำลงเลย
อันนี้ก็แต่กี้นะนั่งอันนั้นได้ เดี๋ยวนี้น้ำหนักหลาย อันนี้ก็เอาขึ้นสุดแล้วเด้นี่ ยังอ่อนลงปานนี้ เดี๋ยวก็สิบ่ได้นั่งแล้วตัวนี้นะ เพราะว่าเหล็กนี่หน่อยหนึ่ง
อะจำมัม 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 จำมัม จำมัม
วิ วิ อุจุงจุง อุจุงจุง อา ตาย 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 อ้าย หน้าเพิ่งเบิ่งอยู่ อุ้ย ยิ้ม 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 อ้าว อยากเฮ็ดหยัง
หมวกอีนางนี่เนาะ ฮะ หมวกตัวนั้น
อยากออกบ่ ออกบ่ สิพาออก ฮะ ออกบ่ บ่ สิพาออกไปเต้นหน้าบ้านนี่ออกบ่ ฮะ ไปเล่นน้ำออกบ่ อ่ะ ลุก ลุกมา อยากลุกเด้อ พื้นลุกเลยอยากลุก อยากลุก จึ้งจึ้ง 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 มา อยู่นากะเหลือแต่ยายบุญกับคุณยาย ที่เหลือเข้ามาบ้านเบิดแล้ว น้องทำ น้องเหมย แม่น้องเหมย ยายลุน เข้ามาบ้านเบิด อำมาลาก็ไปแล้ว จักไปฮอดไสบ่ เหลือแต่คุณยาย กับยายบุญ เฝ้าสวน งัวหลายมากัดกินต้นไม้จนเบิด บ่ได้ยัง
บ่เหลือหยัง
มันบ่มีหญ้ากิน มันมากัดแต่ต้นไม้
มันว่าหญ้าเขียวเบิดเนาะ มันฝนตกหลายสุดเลย
ลุกมา ลุกมา อยากลุกเลยเนี่ย คันหมู่เจ้าเลย ลุกบ่ ลุกบ่ มาสิพาออกไปเลาะมา ไปบ่ ไปบ่ สิพาออกไปเลาะ ฮะ ไปบ่ ไปบ่ ไปเล่นน้ำอยู่หน้าบ้าน เออ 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 เว้าพื้นไปนี่ เออ ไป สิพาออก มา มา ลุก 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 ลุก
ลุกบ่ บ่ลุก
ไป
ลุกบ่ แข้งแขนมึงน่ะแหน่แต่ปัดเนี่ย
อุ้มก็เริ่มหนักเด้อพี่น้อง อุ้มเหิงบ่ได้ปวดแขน เออ ไป พู้น ไป เอาไปเต้นหน้าบ้าน น้องทำ มาเล่นน้ำแต่เช้าพุ้น ซิมอนคอนไซ โอ้ย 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 พาหลานน้อยไปเล่นน้ำดีกว่า โอ้ย ข้างนอกเสียงดังตึงตังตึงตัง เอ้ย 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 ไม่ เอ้ย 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 เขาเล่นน้ำมื้อนี้มีสามกลุ่มเลยพี่น้อง มื้อวานนี้มีสองเนาะ อยู่หน้าร้านแสงแน่ อยู่นี่แน่ ไปเต้นกับยายรวยไป อุ้ย ถึงลงไป ลงเจ้า ไปเลาะ ไปเลาะ วันนี้จะพานางเลาะ บ่ต้องผูกดอก มันไหลลงนะ มันดึงลง มันเป็น เออ เฮ้ย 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 คักเนาะ ตกใจบ่ ตกใจ โอ้ย เอ๊ะ มาเล่นเลย เล่นลูกอ้วนอยู่บ่ ได้ ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้ม ตกใจคนหลาย เฮ้ย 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 น้องทำมาเลยเจ้า ค่ำแล้วก็เลยพาหลานออกมาพี่น้อง ช่วงบ่ายเนี่ยมันแดดเนาะ อันนี้ 4 โมง 4 โมงกว่าแล้ว อากาศมันเย็น เฮ้ย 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 ถนนเละตุ้มเป๊ะไปแล้ว แม่น้องเหมยก็มา ยายลุน ซิมอนคอนไซ น้องทำ พ่อน้องเหมย มาบ้านเบิด อยู่ทางลุ่มก็จะเป็นสาวแสง รถมาแล้ว รถมาแล้ว เร็วๆ รถมา รถมา โอ้ย รถมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เร็วๆ โอ้โห เด้อ อย่าไปสาดกันเจ้า รถมาแล้ว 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 เย้ รถมาแล้ว รถมาแล้ว โอ้ย เขาเจ้ามีลูกน้อยเนี่ย ลูกหลานกันอยู่ดีมีแฮง เอาหลายแล้วนะ ยังยากไง เฮ้ย กูว่ามาเลยไหม เอา เอา นั่งอะไร เอา เต้นไปก่อน เต้น เอา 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 ได้ อลินก็มาเต้นด้วยกัน
เฮ้ย จื่อพ่ออยู่บ่ จื่ออยู่บ่
จ้า จ้า จริงจ้า จ้า จริงจ้า
ใหญ่จังเล่นลูก ใหญ่จังเล่นน้ำเด้อ ใหญ่จังเล่นน้ำพ่อเด้อ
กล้า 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 รถใหญ่มา กล้า รถใหญ่มา ยิ้ม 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 มอน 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 สาวมาละมอน ข้างหลัง ข้างหลัง รถมาแล้ว รถมาแล้ว สาวมา มอน สาวมา เฮ้ย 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 เอาหดยายลุ้น สู้หดยายลุ้น ตามมาหดมาลุ้น ตาม ยายรวย เต้นสิพี่ เอาหดมาลุ้น หดมาลุ้น หดมาลุ้น หดเด้อ ยายลุ้นกลางกับเมือครับแล้ว วางมาละมอด วางมาแล้ว
มา มาพี่น้อง ม่วน ม่วนสงกรานต์
ม่วน ม่วน วางมาละมอด
มาต้องไปนะทำนาหน้าดำ งานกัน
เข้ามา
โอ้ โอ้ โซสตาร์บ้านบ้าน
เต้นไปก่อน เต้น เต้นไปก่อน เต้น เออ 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 เออ
ใช้ชลาในการสูบลูกล้อพ่อประมาณหัวล้านพ่อสมควรทำหน้าที่รับการแสดง
เออ เออ
ขอต้อนรับสู่ความสะใจ ขอต้อนรับสู่ขุมพลังวัยรุ่น เด็กแนวเด็กอินเทล แบบอีสานอีสานบ้านเฮาครับ พี่น้องครับ ณ บัดนี้ความมันหลุดโลกเริ่มกันแล้ว มา เข้ามาเต้น เข้ามา ไปขึ้นมาที่ลีลาเรือรถกระบะ เข้ามาเลย
จำลุงอ้วนได้หรือเปล่า ว่า แล้วจะรับเหรอ
ครับ จากนี้เป็นต้นไปครับ ชั่วโมงของการส่ายสะโพกโยกบั้น
เฮ้ย ที่อยากพูดแท้ ยิ้ม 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 ยิ้ม
เด็กอินเทลทุกคนครับ เชิญมาเติมกันให้เต็มกับความมันสนั่นฟ้า
มาเต้นยังไงครับ
บ่ต้องอายเลยครับ บ่ต้องอาย งัดขางงัดงานออกมาเลย ความมันบ่เคยปรานีผู้ใดครับ
โอ้ มันแค่สู้ไปแล้ว ว่าเปิดเด้อ เจ้าจีลากเลยเนี่ยเว้ย โอ้ย สาวมาแล้ว มอน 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 สองคันหมู ไปไว้ช่วย เตรียม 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 สาวมาแล้ว สาวมาแล้ว
เอาครับ ผู้ใดฮู้ตัวเจ้าของเป็นเด็กแนวครับ โซ่ตัวนะครับ โซ่ตัวนะ เอา ใครเป็นเด็กอินเทลอ่ะ เด็กอินเทลมีบ่ครับ มีอันเปล่า เด็กอินเทลขอเสียงหน่อย นี่ดิ้นกันให้สุดๆ นะครับ บ่ต้องเกรงใจกัน